สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ขึ้น feed อีกแล้วสำหรับโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนางพญาท้ารบนะคะ รู้สึกว่าจะมีเรื่องมาให้เป็นประเด็น ให้ชาวเน็ตถกเถียงกันเรื่อยๆค่ะ ขึ้น feed มานะคะบน Sohu Entertainment ค่ะวันที่ ห้า พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ จากบล็อกเกอร์ ไอ ดี Class อ่านหนังสือพิมพ์รายวันค่ะ เขานะคะก็รายงานจั่วหัวว่าประเด็นถกเถียงนะคะ เรื่องนักแสดงค่ะ นางพญาท้ารบนะคะ ก็เกมทุนนิยมนะคะปะทะกับปัญหาทางลิขสิทธิ์ แล้วก็เบื้องหลังการคว่ำบาตรนะคะ คุณดีแลนหวังแล้วก็เมิ่งจื่ออี้เอ๊ะทำไมดึงชื่อดารามาเกี่ยวข้องด้วยก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะคะ ก็ทำให้มีคนอ่านหลายร้านกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูเนื้อความข่าวกันนะคะ เขาบอกว่าการประกาศอย่างเป็นทางการว่าหวังเฮอตี้และเมิ่งจื่ออี้นั้นจะได้รับบทนำนะคะในนางพญาท้ารบ เปรียบเสมือนระเบิดที่ถูกโยนลงสู่วงการนะคะละครย้อนยุคค่ะ การคว่ำบาตรของเหล่าแฟนหนังสือนะคะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะคะกับคู่จิ้นยอดนิยมก่อนหน้านี้ อย่างเสี่ยวจ้านกับนะคะคุณดิลบา ผลงานอันยอดเยี่ยมเรื่องนี้นะคะ ได้รับเรตติ้งนะคะ แปดจุดห้า นี่คือนิยายนะเพื่อนๆ แปดจุดห้า จากเว็บไซต์รีวิวของจีนค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งนะคะใน สาม ยักษ์ใหญ่แห่งนิยายนะคะ โรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ค่ะ การคัดเลือกนักแสดงได้ก้าวข้ามขอบเขตนะคะของละครโทรทัศน์ทั่วไปมาอย่างยาวนานแล้ว ก็กลายเป็นสมรภูมินะคะ เพื่อแย่งชิงยอดผู้ชมแล้วก็ชื่อเสียงค่ะ เมื่อทีมผู้สร้างนะคะ เลือกนักแสดงที่ขัดกับความคาดหวังของแฟนๆหนังสือค่ะ สงครามแย่งชิงสิทธิ์ในการตีความนะคะ ดัดแปลงจากทรัพย์สินทางปัญญาจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะความจริงอันโหดร้ายนะคะ เบื้องหลังตรรกะของการคัดเลือกนักแสดงด้วยข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ ข้อมูลโฆษณานะคะ ภายใต้การหมุนเวียนอยู่ภายใน Tencent Video เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างคุณดีลันหวังแล้วก็คุณเถียนซีเหวยค่ะ มีมูลค่าเชิงพาณิชย์สูงนะคะ ในขณะที่ทางด้านของอูเหลยและซ่งจูเอ๋อได้รับการตอบรับนะคะ จากแฟนหนังสือสูงสุดการคำนวณนะคะ ปริมาณการเข้าชมที่แม่นยำนี้ ก็ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่ไร้สาระในตลาด การคัดเลือกนักแสดงขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนักแสดง สาม เวอร์ชันในวันเดียว หรือผลงานการหักล้างข่าวลือของสตูดิโออย่างคุณจางลั่วหนานเองนะคะ ที่ใช้เวลา สาม ชั่วโมง ในการออกมาปฏิเสธเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เผยให้เห็นว่าแพลตฟอร์มนี้ได้บิดเบือน การคัดเลือกนักแสดงให้กลายเป็นเกมทางด้านข้อมูลไปเรียบร้อยนะคะลักษณะเฉพาะที่ซับซ้อนของเชี่ยจิงสิงในนิยายต้นฉบับ ราวกับท่านชายผู้สูงศักดิ์เล่นหมากรุกนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีกลยุทธ์เยอะ ราวกับปีศาจลงมาสู่โลกมนุษย์นะคะ เมื่อตอนที่เขาออกรบค่ะ ได้รับการทำให้แบบมีความเรียบง่ายในการนำเสนอโฆษณา ด้วยการบวกลบอันดับหัวข้อหลักของนักแสดงบนเหวยป๋อ แล้วก็การรับรองแบรนด์อย่างง่ายๆค่ะก็สมดุลที่มองไม่เห็นของข้อมูลนะคะมูลค่าเชิงพาณิชย์ของนักแสดงการตัดสินใจนะคะของบริษัท New Classic Media ค่ะที่จะ ละทิ้งนะคะคุณดีลบาแล้วก็มาเลือกคุณเมิ่งจื่อวี่ก็เผยให้เห็นกฎการเอาตัวรอดอันโหดร้ายนะคะของละครดัดแปลงมาจากนิยายค่ะแม้ว่าดีแลนหวังจะพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการแบกรับบทบาทสำคัญนะคะในเรื่องของรักของข้าแล้วก็มาถึงเรื่องต้าเฟิงคนเคราะห์เกาะด้วยนะคะแต่ความเหมาะสมของเขาสำหรับละครย้อนยุคและความสมดุลระหว่างความสูงส่งและความซุกซนของตัวละครเชี่ยจิงสิงในนวนิยายต้นฉบับค่ะต้องการที่แบบแฟนๆของนิยายต้องการนั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันไปนะคะยิ่งกว่านั้นเนี่ยยังมีปฏิสัมพันธ์แบบหลีกเลี่ยงความสงสัยระหว่างทั้งสองในรายการวาไรตี้นะคะซึ่งเป็นปฏิกิริยาเย็นชาค่ะเพราะว่าเมืองจื่อวี่นั้นมีความเย็นชาต่อดีแลนหวังนะคะทำให้ความนิยมที่เกิดขึ้นของดีแลนหวังที่ปกติแล้วมีความล้นหลามอยู่ใน Hello Saturday เนี่ยก็ทำให้แฟนๆรู้สึกว่ามันกัดกร่อนนะคะเป็นคู่เคมีที่ไม่น่าจะ work โอ้โหตีตนตีตนกันไปก่อนใครนะคะก็เอาเป็นว่าเมื่อมูลค่าเชิงพาณิชย์กลายเป็นเกณฑ์หลักในการคัดเลือกนักแสดงขึ้นมาค่ะความผูกพันทางจิตใจระหว่างนักแสดงแล้วก็บทบาทนะคะจากในต้นฉบับก็กลายเป็นสิ่งที่ต้องแลกมาด้วยคำติฉินนะคะคำวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ก็สิ่งที่คือต้องจ่ายนั่นเองนะคะปัญหาเบื้องหลังการคัดเลือกนักแสดงในตัวแสดงของเชียจิงสิงเนี่ยนักแสดงนำชายละครย้อนยุคนะคะกำลังเผชิญกับสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นก็คือ ใช้คำว่าสามเหลี่ยมที่เป็นไปไม่ได้นะคะดีแลนหวังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดความสง่างามค่ะอูเลยขาดความหล่อเหลาแบบเพย์บอยแล้วก็หยางหยางต้องดิ้นรนเพื่อถ่ายทอดความทะเยอทะยานทางการเมืองคือหยางหยางไม่น่าจะเล่นบทกลยุทธ์ได้นะคะเหล่าชาวเน็ตว่าแล้วก็ผู้กำกับนะคะการคัดเลือกนักแสดงเนี่ยเผยฉากออดิชั่นที่แสดงให้เห็นว่านักแสดงส่วนใหญ่ถูกตีกรอบค่ะระหว่างการรับบทคุณชายผู้สูงศักดิ์กับปีศาจผู้ลงมาจากสวรรค์นะคะความเงียบงันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตการณ์ของนักแสดงในละครย้อนยุคค่ะเมื่อตลาดหมกมุ่นอยู่กับการเลียนแบบนักแสดงที่ประสบความสำเร็จนักแสดงกลับถูกจำกัดบทบาทนะคะด้วยความที่จะต้องเล่นในบทบาทคล้ายคลึงกันไปทุกๆเรื่องเสียเวลาเปล่าค่ะการคัดเลือกนักแสดงของเอ่อนักแสดงหญิงที่เป็นเซินเหมียวก็ตกอยู่ในความขัดแย้งทางปรัชญาเช่นเดียวกันใบหน้าที่หวานนะคะของเถียนซีเหวยไม่อาจรองรับการเปลี่ยนแปลงที่มืดมนได้แล้วก็รูปลักษณ์ที่สดใสของซ่งจูเอ๋อก็ขัดแย้งกับอารมณ์ของฉากในราชสำนักมากวิกฤตการณ์ขั้นสุดนะคะของการดัดแปลงทรัพย์สินทางปัญญาเกิดขึ้นแล้วค่ะข้อถกเถียงนะคะเรื่องการคัดเลือกนักแสดงเกี่ยวกับเรื่องนางพญาทารบนั้นก็คือการปะทุนะคะของความขัดแย้งสามประการได้แก่ความขัดแย้งระหว่างการคัดเลือกนักแสดงในอุดมคติของแฟนหนังสือ กับการคำนวณปริมาณผู้เข้าชมนะคะ แล้วก็เรื่องของโฆษณาค่ะ ซึ่งก็จะไม่สอดคล้องกันระหว่างคุณสมบัติของนักแสดง แล้วก็ความซับซ้อนของตัวละครนะคะ และความแตกต่างระหว่างนะคะ วงจรของการผลิตที่รัดกุม แล้วก็ข้อกำหนดด้านคุณภาพ ละครเรื่องนี้จะกลายเป็นบททดสอบนะคะ ความมีชีวิตชีวาของแนว การกลับชาติมาเกิดใหม่บวกกับกลอุบายทางการเมือง แล้วก็ความสำเร็จหรือความล้มเหลวนั้นส่งผลโดยตรง ต่อทิศทางของตลาดละครไอดอลชุดโบราณในอีก สาม ปีข้างหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อดีแลนหวังและเมิ่งจื่ออี้แสดงผลงานนะคะ ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยตลาดจะเป็นผู้ตัดสินมูลค่าของพวกเขาแล้วก็มูลค่าของผลงานละครด้วยนะคะ ครั้งนี้ว่าเป็นชัยชนะอีกครั้ง หรือว่าจะเป็นความพ่ายแพ้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นนะคะ เหมือนกับข้อสังเกตเชิงอัฏฐะนะคะ อีกประการหนึ่งของปัญหาการดัดแปลงทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองนะคะ ก็จบบทความข่าวค่ะเพื่อนๆ คือตอนนี้นะคะ เหมือนทาง Tencent Video เขาจะเคาะว่าเป็นคุณดีแลนหวังกับคุณเมิ่งจื่ออี้นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยโอ้โหเป็นหัวข้อสนทนาของเหล่าบรรดาแฟนๆหนังสือกันนะคะ <laughs> ก็แน่นอนทุกคนก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วผู้ที่ได้ลิขสิทธิ์นี้อยู่นะคะ คุณอาจางจืออี้เนี่ยเธออยากจะได้คุณเจ้ารู้ซือของพวกเรามาเป็นสันเหมียวนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามด้วยอาจจะด้วยปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็โปรเจกต์มันเตรียมมานานแล้วเพื่อนๆค่ะ เตรียมมาแอดวานคิดว่าเข้าปีที่สามแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบในการที่จะสร้างแล้วล่ะ เพราะว่าลิขสิทธิ์ปกติแล้วเขาก็จดกันประมาณห้าปี ถ้าไม่รีบสร้างเดี๋ยวมันก็จะจะไม่ได้สร้างเนาะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ก็จะหลุดไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันละกันนะคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรเอ่ย ถ้าเป็นคุณดีแลนหวังกับคุณเมิ่งจืออี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้แฟนๆนิยายเขาก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันนัวๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่อัปเดตเดี๋ยวแอดวานจะมาเล่าให้เพื่อนๆที่เมืองไทยฟังต่อนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ